ครับ ก่อนอื่นผมต้องกราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องและเพื่อนๆ ตี้คิดถึงทุกท่านนะครับเนาะ ประเดี๋ยวนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ตี้สามแยกบ้านน้ำหลงนะครับเนาะ วันนี้เฉลิม ศรีสมโภชน์นะครับ หรือท่านตี้อยู่ต่างประเทศท่านจะดูได้ก็ดูได้นะครับเนาะ บ่ว่าท่านจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศสามารถรับชมรับดูได้ในช่องเฉลิม ศรีสมโภชน์ วันนี้ผมจะปาป้อแม่ปี้น้องไปเอาบุญครับ ไปเอาบุญตี้ไหน ไปเอาบุญตี้วัดน้ำหลงนะครับนะ เพราะฉะนั้นไหนๆ ก็ได้มาแล้วนะครับ เปื้อนๆ เฮาก็ต๋ามผมไปเลยนะครับเนาะ เมื่อมาถึงสามแยกนี้นะครับเนาะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปตางแม่ม่าผาแดงนะครับ ถ้าตางซื่อไปนี่ก็จะเป๋นไปตางบ้านแม่สุขนะครับ เฮาก็ตรงไปติ๊กๆ นะครับ ตี้หันตังหน้าแดงๆ นั่นก็คือวัดบ้านน้ำหลงนะครับ ประเดี๋ยวนี้ศรัทธาป้อแม่ปี้น้องก่ำลังเร่งไม้เร่งมือนะครับ ในก๋าน ในก๋านจัดสร้าง <laughs> ซ่อมแซมนะครับ สิ่งไหนตี้มันบ่ค่อยงามหูงามต๋า คณะศรัทธาก็มีความสามัคคีร่วมใจ๋กั๋นนะครับ ได้มาจ้วยกั๋นพัฒนานะครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้อยู่ตางบ้านล่ะครับ แหมวันตี้ 8 นะครับ วันตี้ 8 จะเริ่มนี่เขาก็จะมีงานกั๋นนะครับ ป้อแม่ปี้น้องและเปื้อนๆ ตี้อยู่ตางบ้าน ทำอะหยังกั๋นอยู่นะครับเนาะ เฮาก็มาทำบุญกั๋นตี้วัดน้ำหลงได้เลยนะครับ มานี่ก็จะมีร้านก๊านะครับ ก่อนตี้จะถึงบ้านหลง เอ้ย ก่อนตี้จะถึงวัดนะครับ ดูบ้านจองข้างๆ ตี้ตางไปวัดนะครับเนาะ อ๋อ แต่ละหลังบ่เบาเหมือนกั๋น ป้อแม่ปี้น้องบ้านหลวงนี่ก็เป๋นคนขยันหมั่นเพียรนะครับเนาะ เอากู้สิ่งกู้อย่าง บ่ว่าจะเป๋นงานไฮ่งานสวนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึ่งก็เป๋นคนตี้มีจิตใจ๋ดีงามนะครับ มีน้ำใจ๋ นี่เฮาก็มาเถิงสะพานนะครับ